แต่ว่าสิ่งหนึ่งมันที่มันจะเกิดขึ้นจากผลการลงประชามติคราวนี้เนี่ยก็คือว่า กระแสความคิดแบบชาตินิยมทางเศรษฐกิจการยึดถืออธิปไตยทางเศรษฐกิจ ก็จะ เป็นกระแสที่ อาจจะมาท้าทายความคิดแบบสหภาพเศรษฐกิจ ภาวะไร้พรมแดนการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่งมันเป็นกระแสที่ก้าวหน้ากว่าและมันเป็นกระแสของศตวรรษที่ 21 กระแสชาตินิยมทางเศรษฐกิจกับกระแสอธิปไตยทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคือกระแสสมัยศตวรรษที่ 20 กับ 19 นะซึ่ง มันเป็นเรื่องของที่ประเทศต่างๆมันมี boundary ชัดมากก็คือเรื่องของพรมแดนอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของ economic integration การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจเนี่ยพรมแดนทางเศรษฐกิจมันต้องหายไปลดกำแพงภาษีอะไรพวกนี้
กำลังจะทำให้โลกาภิวัตน์ หายไปหรือเปล่าคะกำลังจะย้อนยุคไปสู่ความเป็นโดดเดี่ยวมากขึ้นหรือเปล่า
ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นนั้น ไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันจะถูกสั่นคลอนไงมันจะถูกท้าทายด้วยกระแสแนวความคิดแบบนี้แต่ว่าถ้ามองในทางบวกก็คือว่าการลงประชามติเนี่ยมันเป็นกระบวนการประชาธิปไตยคือมันเป็น democratic process ถ้าเกิดปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้น ในยุคก่อนๆเนี่ยมันอาจจะถึงขั้นลุกขึ้นมาตีกันฆ่ากันถูกไหมฮะ ไอเนี้ยแยกประเทศหรือแยกตัวออกจากสหภาพเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังใช้เหตุใช้ผลใช้การลงประชามติได้ถูกไหมครับ หรืออย่างของ ยุโรปหรือแม้กระทั่งอังกฤษเนี่ยหลายประเทศหลายส่วนของประเทศเนี่ยอยากแยกตัวใช่ไหม แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการลงประชามติถ้าเป็นยุคโลกในยุคศตวรรษที่19ก็ลบกันแล้ว
ทำสงครามเลยนะคะ
ถูกต้องอันนี้มันก็มองในแง่บวก ทีนี้มันไม่มีอะไรที่มันอยู่นิ่งอยู่แล้วมันก็พลวัตเปลี่ยนไปเรื่อยเราหน้าที่ของเราคือติดตามสถานการณ์ให้ใกล้ชิด แล้วก็ดูว่ามันจะเกิดโอกาสได้อย่างไรเมื่อสักครู่ดร.ณัฐฐาบอกว่า เม็ดเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไหลมาที่ไทยกับอาเซียนก็ได้ซึ่งก็เป็นไปได้ เราต้องจับจังหวะดีๆเท่านั้นเองแต่ว่าผลกระทบโดยรวมต่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันเป็นลบอยู่ละ มันเป็นลบฉะนั้นผลประโยชน์ที่เราได้จากโอกาสที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันอาจจะถูกลบล้างโดยการที่เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจยุโรป เศรษฐกิจสหรัฐเศรษฐกิจอังกฤษมันแย่ลง นะเพราะเขาเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเศรษฐกิจโลกถูกไหมครับครับ